มาเดี๋ยวเรามาดู Bitcoin Bitcoin กันนิดนึงนะครับ จริงๆมันก็ดึกแล้วนะ ผมก็ ไม่อยากจะไลฟ์แล้วแหละ แต่ว่า มันก็อาทิตย์อาทิตย์ อาทิตย์หน้าเนี่ยนะ ผมอาจจะยุ่งผม ไม่รู้เหมือนกันปลายสัปดาห์ ถ้าภรรยาผมยังไม่กลับจากต่างประเทศ ผมก็คงไม่ได้ไลฟ์อีก เนาะ อ่ะไม่เป็นไร เราก็มาไลฟ์กัน นิดนึง ผมว่าหลายคนคงอยากรู้เกี่ยวกับ Bitcoin คือ ใครแม่งพูด Bitcoin ไม่ดีไม่ดีเนี่ยผม ผมแม่งเถียงใจขาดดิ้นเลยว่ะ <laughs> พวกสาวก Bitcoin มันจะชอบนะเวลาพูดแต่ ไอ้คนที่พูดน่าฟัง ไม่เกี่ยว นะมันเกี่ยวกับฉากที่ผมอ่านมันไม่ได้เกี่ยวกับว่า Bitcoin มันดีไม่ดี นะครับ ก็ เราคุยกันไว้ตั้งแต่โหนานแล้วเหมือนกันนะสอง June นี่มัน เนี่ยแถวๆนี้เหมือนกันเนาะใช่ปะ ผมก็บอกว่า น่าจะ ยัง rebound น่าจะ pullback ยังไม่จบเนี่ยมันก็มันพยายามเป็น triangle นะ ช่วงที่มันอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ เนี่ยที่เราคุยไว้ แล้วก็ตลาดเบรกปุ๊บขึ้นไป ดูเหมือน ดูเหมือนจะ successful เนาะ อืมดูเหมือนจะอืมแต่คุณดูดีๆนะ มันขึ้นไปเนี่ย leg leg ที่ขึ้นไปเนี่ยเพื่อไปทดสอบ high ของ ยี่สิบเอ็ด เมษ high ของ ยี่สิบเอ็ด เมษเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดหนึ่งเก้าแปดศูนย์ ใช่ไหมอันนี้เราดูจาก Coinbase นะ ซึ่งเชื่อถือได้ แต่คุณดู high ของบาร์นี้นะ high ของวันศุกร์ที่ เจ็ด June เจ็ด หนึ่ง ดูตรงนี้นะ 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 เจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ไม่ถึงถูกไหม ไอ้นี่มัน เจ็ดหนึ่ง เก้าแปดศูนย์ ไอ้นี่ขาดไปอยู่ ขาดไปอยู่หกเหรียญ <laughs> เฉียดจิ๋วนี่แหละ ใน trading range เนี่ย ตรงเนี้ยมันเป็น trading range ก้อนที่มัน มันลงมาสามวันเนี่ยนะ ตับตับตับเนี่ยแล้ว sideway ไอเนี้ยไอเนี้ยคือหนึ่ง leg leg ที่สองเป็น pullback นะ ทั้งชุดเนี่ยหนึ่ง pullback สอง แล้วเนี่ยมันเป็น second leg down ของไอ leg นี้งงก็ดูคุยแล้วรู้เรื่องมันเนี่ย ไอ้สามวันเนี่ยนะหนึ่งสองสามเนี่ยเป็น leg ที่หนึ่ง ไอ้ทั้งก้อนเนี่ย เด้งขึ้นไปสอง leg เนี่ยเป็น pullback ไอ้ที่ลงมาเนี่ยคือ leg ที่สองของอีนี่ แปลว่าไอ้เนี่ยคือ pullback leg ที่หนึ่ง Pullback leg ที่หนึ่งในใน pullback ของ bear ก็มี pullback ย่อยก็คือ rebound ตรงนี้เป็น pullback ของของไอ้สามสามวันนี้ แล้วก็ second leg down เนี่ยทั้งหมดเนี่ยทั้งชุดเนี่ย ลงมาแบบ wedge เนี่ยเป็น second leg down นะครับตอนนี้มันครบขั้นต่ำแล้ว แล้วก็มัน break low นี้นะ low ของวันที่ สามสิบเอ็ด May break ปุ๊บในวันวันที่ สิบเอ็ด June มี bad follow through ทันทีแล้วสูงด้วย นะเด้งไปปิดเป็น bull bar ในวันพุธ ที่ผ่านมา แล้วก็มีความพยายามครั้งที่สองในการเบรกลงมา อีกทีหนึ่ง นะ break low นี้ ก็คือพูดง่ายๆมันมันเบรกลงมาเนี่ยจริงๆมันมันนับจากการ break low นี้ นะมันเบรกลงมาเนี่ย สองพันกว่าเหรียญ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่แปลกที่ leg เนี้ยมันยังไม่จบมันมี second leg down อันนี้มันเป็นเวชละ เริ่มทำเวชละ เนี่ยนะ เนาะแล้วก็ เราสังเกตอย่างหนึ่ง ใต้ low ของวันที่ สิบเอ็ด June เนี่ย เอ่อประมาณพันพันเหรียญเนาะซึ่ง average bar เนี่ยใน daily chart มันจะประมาณนี้แหละประมาณ เก้าร้อย เหรียญพันเหรียญขึ้นอยู่กับว่า ข้อมูลมันจะมีมากแค่ไหนเนาะ แต่ข้อมูลเนี้ยเชื่อถือได้ประมาณเนี้ยประมาณ เก้าร้อย เหรียญพันเหรียญเนี่ย นะจะเรียกเป็น point ก็ได้นะ อันนี้คือเนื่องจากมันเป็น มันเป็น บี ที ซี ยู เอส ดี อ่ะตอนนี้คือเหรียญ ยู เอส อ่ะค่าของหนึ่ง Bitcoin เท่ากับเท่านี้เหรียญ หรือจะเรียกเป็นจุดก็ได้เป็น point นะเหมือนดัชนีก็ได้ ไอเนี่ย คือบางทีมันเวลามันมัน pull back นะไอ leg สุดท้ายเนี่ยมันชอบหลอก มันจะหลอกแบบนี้แหละเนี่ยแต่ผมดูแล้วเหมือนมันกำลัง fail นะ ผมผมกำลัง bet อยู่ว่ามันน่าจะ มันเป็นไปได้ที่มันจะเบรกทั้งก้อนนี้ลงไป อย่างนี้นะ เนี่ยเบรกทั้งก้อนนี้นะลงมานี่ เห็นไหม แต่ดูเหมือนมันจะ fail ตรงนี้เลยว่ะ เพราะว่าอิทธิพลของชุดเนี้ยที่ว่ามันดีผมว่า ตลาดน่าจะกำลังเริ่มฟอร์มตัว คือถ้ามันไม่ไม่ขึ้นจากตรงนี้ไปนะ มันก็มันก็มันก็จะขึ้นแล้วก็ลงมาอีกที แต่ผมว่ามันกำลังมันกำลังมันกำลังฟอร์มตัวที่จะกลับขึ้นไปอ่ะ นะผมไม่ ยังไม่เห็นว่ามัน มันมันลงแบบรุนแรงอะไรนะ มันมันมันดูไม่ค่อยแบบ มันดูไม่ใช่ breakout ที่ดีอ่ะ แต่เป็นไปได้นะ มันมันเด้งขึ้นไปลงนี้ปุ๊บลงมาอีกทีแล้วค่อยเบรกอีกทีนึง คือคือพูดง่ายๆคือไม่ทำเวช แม่งคราวนี้ลงแม่งเบรกเลยปื๊ดเบรกทั้งชุดนี้เลย ทั้งทั้งนี้เลยทั้งก้อนนี้เลยเนี่ยนี่ทั้งก้อนนี้ เบรกแบบนี้เลย ลงมานี่เลยลงมา low นี้ นะแปลว่าทั้งชุดเนี้ยคือ rebound เยี่ยจริงนะมันเป็นอย่างนั้นนะคือไม่น่าเป็นอย่างนั้นหรอกนะ ผมว่าไม่ไม่เป็นอย่างนั้นหรอก ผมว่าผมว่ามัน มันมันน่าจะอย่างมากมันก็จะแกว่งแกว่งแกว่งผมผมยังไม่เห็นเหตุผลที่มันจะ ลงมาที่โลนี้นะ ตอนนี้นะ แต่ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เนาะเพราะว่าเพราะว่าเราบอกไปแล้วว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันมีโอกาสเป็น second leg trap ของ bull ใช่ป่ะ ไอเนี้ยชุดเนี้ย second leg trap ของ bull เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเบรกลงมาเนี่ย เกินระยะไอเนี้ย scalp profit เยอะเลย ประมาณ สามพัน เหรียญแล้วผมรู้สึกว่า ไอ้ชุดนี้แม่งมีโอกาสเป็น bull trap แต่ ถึงแม้ผมจะทายว่าเป็นการ bull trap แต่มันดีเว้ย ต้องยอมรับว่า leg นี้มันดีกว่า ผมกำลังคิดว่ามัน มันน่าจะมีอีก leg นึงนะ ผมว่ามันน่าจะขึ้นไปที่ high ของที่ยี่สิบเอ็ดอีกที ทีนี้แหละมันขึ้นไปเนี่ยมันจะขึ้นไปทำ new all time high อีกหรือเปล่าหรือมันจะขึ้นไปแค่นี้แม่ง ลงต่ออันนี้ไม่มีใครรู้นะ ไม่มีใครรู้ตลาดมันอยู่ใน trading range ก้อนนั้นก้อนเนี้ยมัน มันผมก็บอกไปแล้วอะตั้งแต่พูดไปว่ามันเหมือนอาจจะเหมือนทองคำอะ ไอ้ประเภทดูเหมือนกำลังจะขึ้นไป ทำ new all time high มันขึ้นไปทำ lower high ลงเว้ย มันมีความเป็นไปได้ตลาดพวกนี้มันไม่ใช่ มันไม่ตรงไปตรงมานะอืม เพราะฉะนั้นมันก็แต่ตอนเนี้ย นักข้อมูลเท่าที่มีตอนนี้ดูเหมือนมัน มันจะ stabilize นะ ผมรู้สึกว่ามัน มันกำลัง fail อ่ะการ break out ตรงเนี้ยลงมาเนี่ยกำลัง fail เรากำลังคิดว่าถ้า rebound ดี นะครับแล้วลงมา ถ้ามันลงมาอีก leg หนึ่งก็อาจจะ ทำ wedge นะครับทำ double ทำ double double bottom นะครับ อีกรอบหนึ่ง ก็ตลาดขึ้นไป ยังไงผมก็ยังมองว่า Bitcoin ยังดีแหละผมยัง ไม่รู้มันอาจจะมันอาจจะยังไม่ไปไหน sideway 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 อีกหลายวันนะลากไอ้เส้นนี้ขึ้นมาเนี่ยเส้น อี เอ็ม เอ นะมันจะยิ่งมันคำนวณคำนวณเส้น อีกเส้นเนี้ยมันจะเริ่มไต่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมันจะมา touch ข้างบนนี้นะหลังจากนั้นพอมันแตะเส้น อี เอ็ม เอ ของ weekly chart มันไปเลย ก็มีให้เห็นมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ ก็น่าจะเป็นเรื่องน่าผิดหวังสำหรับวรการเนาะ <laughs> ไม่ได้ซื้อเลยวะ ไม่ได้ซื้อ Bitcoin แม่งเย่มันลงมานี่หน่อยเว้ยกูอยากได้ตรงนี้ ยากแหละ ผมว่า Bitcoin ไม่ลงมาที่สี่หมื่นให้ซื้อหรอกอืมจริง ผมก็ได้แต่หวังไปงั้นแหละโฮโฮ นะ ผมว่า Bitcoin มันเรื่อง มันมันน่าจะขึ้นต่อ อืม แต่ก็เดี๋ยวมาดูกันนะมันก็บ่แน่หรอก อืมแต่ยิ่งตรงนี้มันยืดเยื้อเท่าไหร่เวลามันลงมาเบรกตรงนี้มันก็จะ fail ถึงมันไม่ fail ตรงนี้มันก็จะมา fail แถวๆนี้อยู่ดี นะ ก็ตลาดไม่น่าจะเบรก ทั้งชุดนี้ลงมาได้หรอก ผมว่า upside breakout มีความเป็นไปได้มากกว่า ตลาดยังเป็น always in long นะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่มีอะไรมากเนาะ Bitcoin เนาะก็กำลังทายว่า pullback น่าจะจบแล้วแหละ อืม แล้วมันมันดูมันมันกวนโอยไหมมันฮะ ดูมันเหมือนมันจะขึ้นแล้วเนาะเห็นปะเนี่ยสามวันเนี้ยตึ๊กตึ๊กตึ๊กเนี่ยนะ อย่างนี้แหละ ไอ้สามวันเนี้ย three consecutive bear ไม่ธรรมดา แล้วการมันแปลกๆผมบอกนี่ leg มัน strong มันมันมีมันขายสามวันวะแม่ง นะวันนั้นพูดไว้ตั้งแต่ตอนนี้ว่า pullback ยังไม่จบ น่าจะมี second leg down ใช่ไหม ดูก่อนมันจะมี second leg down มันมันขึ้นไปทำท่าเหมือนจะ เหมือนจะมันเป็นแค่ triangle แล้วเบรกแล้วก็ไปต่อเลยเนาะดูดูท่าทางแล้วดู ร้ายไหมตลาดมันกวนโอ้ยเนาะ ขึ้นไปพวก bull take profit พวก bull ที่ซื้อ triangle ขายก่อน แล้วมันมีพวก พวกบ้าบิ่น short ตรงนี้ผมไม่ short หรอกเนี่ยตรงเนี้ย แต่มันมีไอ้พวกบ้า short แน่นอนเลยตรงแถวเนี้ย โอ้ย เก่งอ่ะมัน short ได้นะพูดตรง เนาะ แต่ผมว่ามันเนี่ยไอ้พวก bull บางส่วน take profit นะตรงเนี้ย มันก็กลัวว่ามันจะไม่ไปต่อเพราะว่าอย่างที่ผมบอกแหละเพราะตรงนี้แหละ ทำให้เราคาดการณ์ได้ว่าเป็นไปได้ที่ ชุดนี้จะเป็น second leg bull trap นะไอ้ทั้งไอ้ที่มันขึ้นไปชันๆเนี่ยนะ เพราะฉะนั้น ไอ้พวก bull ก็กลัวมันก็กลัวแบบแม่งจะไม่ได้มันจะไม่มีอีก leg หนึ่งขึ้นไปมันก็ขึ้นไปใกล้ๆนี่มันก็ขาย ไอ้ bull ที่ซื้อตรงเนี้ย ซื้อ ซื้อที่ buy the close ของวัน วันที่ยี่สิบเมษายนหรือซื้อเหนือ high ของ buy มันอาศัยชุดนี้ในการ exit เนี่ยชุดที่มัน rebound ขึ้นมาเนี่ย นะ เนี่ยนี่คือก็เป็นสัญญาณที่ไม่ดีสำหรับ bull เท่าไหร่นะในการที่มัน มีไอ้ชุดนี้ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ นะ ไม่ดีหรอกแต่ว่ามันก็แต่โดยภาพรวมๆอ่ะ Bitcoin มันแม่งยังดีอยู่ เพราะฉะนั้นผมก็ คือผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าเดี๋ยวแม่ง เด้งขึ้นไปแล้ว พอมันลงอีกทีแม่งเบรกหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยมันอันนี้ อันนี้ตอบยากจริงนะเพราะว่า เพราะว่าบางที บางทีพวก bear short double top มันก็ short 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 มันก็ short breakout short ใต้ low อีก มันมันมั่นใจว่าอันนี้มันเป็น second leg trap มันแน่ใจว่าจะต้องมี second leg down ลงมา ที่ข้างล่างนี่อีกทีหนึ่งเนี่ยเพราะฉะนั้นมันเลย short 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 อย่างเงี้ย มันก็เลย break out เลย successful break อย่างที่บอกอ่ะมัน มันเบรกทั้งก้อนเนี้ยมันลงมานี่มันลงมานี่เลย ถ้ามัน successful ในการ break out นะ และอันเนี้ยชัดว่าเป็น trap เนี่ยมันจะลง นะครับแต่ว่าณตอนนี้ยังไม่ใช่ ณตอนนี้ยังไม่ใช่ ตลาดอย่างมากก็น่าจะกลับมา test high ของวันที่เนี้ย สิบเอ็ด สิบเอ็ด May เอาไปไปได้มันจะกลับมาแถวๆนี้ เพราะมันเป็น มันเป็น bad bar signal bar เนี่ยตลาดมันจะกลับมา test high เนี่ย ไอ้ bar ตัวเนี้ย bar doji ตัวเนี้ยวันที่สิบเอ็ด May นั้นมันก็ ก้ำกึ่งนะ ว่ามันจะลงมาลึกถึงตรงนี้หรือเปล่าหรือมันจะ fail แถวๆนี้ ดูจากตรงนี้ดูเหมือน ก้ำกึ่งเนี่ย เพราะว่า มันก็มี seller แต่บางที leg leg ที่สอง second leg down เป็น second leg bear trap มันจะมันจะให้ information แบบนี้แหละว่าเอ้ยหรือมันขึ้นไปแล้วมันจะลงต่อ บางทีมันมันจากตรงนี้มันขึ้นไปเลย นะ leg ที่สองที่มันลงมามันจะกลายเป็น wedge แบบนี้เนี่ย เนี่ย wedge แบบนี้ แบบนี้นะ หรือไม่ก็เป็น wedge ตรงนี้นี่ นะ หนึ่งเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ย เนี่ยคือหนึ่งสองสาม หรือว่านับอันนี้เป็นหนึ่งหนึ่ง สองสามอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะ อืม เป็นไปได้เหมือนกันนะอย่างที่บอกว่ามัน มันมันอาจจะยังเร็วไปที่จะบอกมันจะขึ้นจากตรงนี้เลยมันอาจจะขึ้นมา แล้วก็ลงมาอีกทีก็ได้มันอาจจะยังไม่ครบ leg อะ leg leg ในการ wedge อาจจะไม่นับแบบที่ผมบอกมันจะนับ นับอันนี้หนึ่งสองสามอย่างเงี้ยแถวเนี้ยนับเฉพาะ leg เนี้ย มันอาจจะยังมันอาจจะยังทำ double bottom ไม่จบอะตัวเนี้ย นะโซนนี้นะเพราะฉะนั้นอันนี้ผมไม่รู้จริงๆว่ะ คือมันก็ เป็นไปได้ที่มันจะไม่ลงไปที เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวดูดูดูตามกันต่อไปดูอีกทีอ่ะ ใครที่ ใครที่ซื้อติดอยู่เจ็ดหมื่นก็ใจเย็นๆนะ แต่ถึงเลนนี่ยาวนานแน่นอนนะ นะไม่หมูเลยทีเดียว นะครับ นะ ก็ประมาณนี้ น่าเบื่อนะใช่ปะ น่าเบื่อเนาะใครที่ใครที่เทรด Bitcoin มาตั้งแต่ช่วง มีนาเนี่ยโอ้ เนาะนี่มันร่วงเข้ามามิถุนามันยังไม่ไปไหนเลยนะ อืมนี่แหละ เวลามันมี มาไคลแม็กซ์บางทีมันก็เริ่ม sideway แบบนี้เนี่ยเป็นธรรมชาติของตลาดเลยนะ เหมือนอย่างเงี้ย ขึ้นมาป๊บ sideway ตรงนี้ป่ะ งั้น ตลาดเวลาส่วนใหญ่ในตลาดมันจะอยู่ใน trading range แบบนี้แหละ ไอ้ช่วงที่มันมี breakout แบบนี้มันจะเป็นช่วงสั้นๆไม่ไม่กี่ไม่กี่วันไม่กี่สัปดาห์ปึ๊บหลังจากนั้นมันก็จะเริ่ม sideway แบบเนี้ย ก้อนใหญ่ๆเลยเนาะ อืม ประมาณนี้แล้วนะสิบห้านาทีก็พอสำหรับ Bitcoin ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ ใครถือ Bitcoin ไว้ก็ทนๆหน่อยนะเชีย อ่าโชคดีนะครับสวัสดีครับ